มาดูวิธีการทำแกงเผ็ดซี่โครงหมูอ่อนนะครับ ก็เป็นเมนูที่มีส่วนผสมไม่เยอะนะครับ แล้วก็ทำไม่ยาก วิธีการทำเราก็เริ่มต้นง่ายๆเลยนะครับ โดยจากการที่ผมใช้พริกแกงเผ็ดกับตัวกะปินะครับนำลงมาผัดให้หอมเลยนะครับ หลังจากนั้นผมใส่เป็นซี่โครงหมูอ่อนลงไป แล้วก็ผัดซี่โครงหมูให้มันพอสุกตึงตัวนะครับ ให้พริกแกงมันเข้ากันดี แล้วก็จะราดน้ำปลาในขั้นตอนนี้เลยเพื่อให้เกิดความหอมนะครับ ราดลงไปสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ผัดอีกนิดหน่อยนะครับ หลังจากนั้นเราจะเติมน้ำลงไปนะครับ สองถ้วย หรือกะให้ได้ประมาณท่วมหมูพอดีนะครับ ผมก็กะไว้ที่อยู่ประมาณครึ่งหม้อนะครับ แล้วก็ใส่เกลือนะครับ ใส่น้ำตาลทราย ชิมรสตรงนี้เลยนะครับ ใส่ชูรสหน่อยนึงนะครับ พอเดือดอีกทีนึงนะครับ เราก็จะใส่เป็นตัวผักลงไปครับ ผักพวกนี้จะสุกยากนะครับ แล้วเราต้องใส่ในขั้นตอนนี้เลย แล้วก็กะดูว่ามันก็จะพอดีท่วมพอดีพอดีครับ รสชาติก็จะเข้มข้น น้ำไม่ใส่เกินไป แล้วก็ปิดฝาให้สุกนะครับ พอผ่านไปสักห้านาทีนะครับ ก็จะสุก ผมจะต้มวันนี้แล้วกินพรุ่งนี้นะครับ เพราะเนื้อหมูกับผักมันจะเปื่อยพอดีครับ พอเดือดอีกทีนึงก็เป็นอันใช้ได้ครับ เราก็จะตักใส่จานนะครับ มาดูผลงานกันนะครับ ก็จะได้เป็นเมนูแกงเผ็ดซี่โครงหมูที่รสชาติเข้มข้นแล้วก็อร่อยมากครับ